แนะนำตัวเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อรักสมัยเอกโปรทีแอนด์เซลครับ
รักสมหมายเงาะบางกะปิหรือว่ารักสมหมายศิษย์ปากพนังในคนเดียวกันนะแหมวันนี้ปิดตาชั่งคนสุดท้าย
ครับ ครับผม ครับผม
ร้อยเท่าไหร่วันนี้ชก
138ครับ
เกินกี่ปอนด์
2 ปอนด์ครับ
1 ชั่วโมงผ่านไป
ครับผม
สบาย
สบายครับ
กี่รอบ
2 รอบครับ
สองรอบใช่สองรอบนี่คือกินมาลดหรือว่าไง
ครับผม
รอบนี้เห็นว่าซ้อมอยู่ไหน
เอ็นนี่มาเลยครับ
โอ้ยอยู่ไงที่ก้องไกลอยู่ของสารวัตรแกแล้วเนาะ
ครับผม
กี่วันรอบนี้
เดือนครับ
เดือนหนึ่งก็คือชกที่
ชลบุรีเสร็จก็
เข้าค่ายเลย
เข้าค่ายซ้อม
ซ้อมมาตลอด
ครับผม
พิกัดนี้เราชอบไหมร้อยปกติเราก็ชกพิกัดนี้อยู่แล้ว
ตามวันนี้ก็ได้ครับ
แต่วันนี้ก็ได้ต่ำสุดเท่าไหร่
ครับผม 137 36ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
68ครับ
ฟอร์มล่าสุดแพ้ใครวะนะ
แพ้ฉัตรเพชรครับ
เป็นไงมันแพ้เพราะว่ามัน
ไม่เดิน
ถ้าเดินนี่คือ
ชนะ
ยกสามถ้าเดินนี่ข้ามเลย
ไม่ยก
ยกสี่
สี่ยกสี่ครับ
จังหวะถอย
ถอยทีเดียวโดนตีนครับ
ก็เลยไหล ก็คือเป็นบทเรียนนะ
ครับผม
สามไฟสุดท้ายเป็นไงไหมผลงาน
ชนะ2แพ้1ครับ
พิกัดนี้เลย
ครับผม
เอาเราเป็นคนลูกหลานจังหวัด
และน้องครับ
เรามวยสไตล์ไหน
เข่าครับ
เข่าคู่ต่อสู้อะ
ฝีมือครับ
เห็นแล้วนะ
ครับผม
เห็นคลิปเขามีอะไรให้ต้องคิดหนักไหม
ไม่ครับ
ร่างกายเมื่อเช้าดูเนื้อตัวแล้วเราสูงกว่าไหม
สูงกว่าครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย
24
24ก็น่าจะไล่ๆกันนะ
ครับ
อ่ะโอเคฝากแฟนคลับติดตามวันนี้ช่อง3รักสมัย
ครับช่วยกำลังใจผมด้วยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับถ้าชนะวันนี้ก็ค่ารอครับ
วะ เข้ารอบ4 คน
ครับผม
นะโอเคหันหลังหน่อยดูเนื้อตัวหน่อย นี่ครับรักสมัยเพิ่งลดไซดันประมาณ2 ปอนด์นะโอเคขอบคุณมากน้องชายสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะแนะนำตัวนะครับ
ครับผมเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองครับ
อันนี้เป็นมวยรอบใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราเคยชกมั้งยังมวยรอบนี่
ครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งเป็นไงผลงาน
ชนะน็อกยกหนึ่งครับ
อ๋อแล้ววันนี้มาเจอกับรักสมัย
ครับ
ถ้าชนะนี่เราเข้าไหมหรือว่า
เข้าสี่คนครับ
เข้า4 คนนะฮะวันนี้เจอรักสมัยนี่แหม่ยาวนะ
ครับ
เราก็พอๆกันแล้วมั้ง เก็บตัวที่ไหนรอบนี้
ซ้อมที่เดชเพชรสีทองครับ
เดชเพชรสีทองก็
ครับ
กู้ปั๊มเยอะดิ
เยอะครับ
ใครบ้างปั๊มให้หลักๆ
มีสายมงคลแล้วก็ มีพวกอะไรวิทยายุทธเนี่ย
ไปก่อนก็เรามาอยู่ค่ายนี้นานยังกลับมา
5 เดือนครับ
5 เดือนก่อนหน้านั้นไปทำอะไร
ไป ต่อยบ้านนอกครับ
ติดสาวอ่ะ
ไม่ครับ
ไม่ติดสาวเอาชื่อเก่าชื่ออะไรนะ
ปราบให้ดีผู้กองหยัดสืบอุดมสุขครับ
นี่คือชื่อเก่าเขาตัวนี้เขามาชื่อใหม่แล้วเมื่อเช้าเป็นไงเหยียบตาชั่งครั้งแรก
เกินอยู่ปอนด์.2ครับ
รถสบาย
ครับ
เราเป็นมวยสไตล์ไหน
แต่มวยเขามีต่อยหมัดเตะขาด้วยครับ
อ๋อก็เจอรักสมัยเห็นคลิปเขาไหม
ครับ
เขาก็คล้ายๆเรานะ
ครับ
เปิดตำราเกมสู้บู๊เข้าไป
ครับ
อ่ะปีนี้อายุ
22ครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
ประมาณ68นะครับ
ผลงานล่าสุดชกไปปีไหนนะจำได้ไหม
ล่าสุดต่อยช่อง3ครับ
เป็นไงชนะเอาที่ชนะมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวฝากแฟนคลับหน่อยวันนี้ช่อง3มวยมัน
ครับ
พันดุ
ฝากแฟนคลับทีมงานเดชเพชรสีทองเลยนะครับและชาวบนช่วยเชียร์ด้วยนะครับมาเต็มร้อยแน่นอนครับไปนี้
โอ เคครับดูข้างหลังนิดนึงดูหลังนิดนึงนี่ครับเนื้อตัวครับสดๆเพิ่งลดไป1 จุดลดไป1
ปอนด์.2ครับ
ปอนด์.2สบายสบายโอเคขอบคุณมากน้องชายสวัสดีครับสวัสดีครับ